ต่อให้ก่อน
นะครับ
สัญญาอะไรตรงนี้
แต่จริงๆก็ไม่อยากสัญญานะ
เหรอ
สัญญามันไม่มีความหมายถ้าให้สัญญาก็สัญญาว่าอาจจะมีความรักที่มั่นคง
ทุกวันนี้เป็นยังไงตั้งแต่คบมาจนถึงทุกวันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดไปค่ะ
ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีแค่ไหน เมื่อได้มีคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่ข้างกัน ฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ ทั้งหัวใจที่เธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย
คุณจักรบอกว่าขอครั้งเดียวในชีวิต วันนี้มีแค่ครั้งเดียวในชีวิต น้องทรายนะคะภาคภูมิใจได้เลยนะคะ คนที่คุณเลือกเนี่ยนะคะ มีความมั่นคงอยู่ตลอดเวลา พวกเราในฐานะที่เป็นผู้จะมาร่วมเป็นสักขีพยานของความรัก พร้อมใจกันอวยพรนะคะ ให้ทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะคะ ได้ครองคู่กันนะคะ มีชีวิตครอบครัวที่มีความสุขนะคะ สร้างครอบครัวที่ดีในอนาคต แล้วก็มีความรักกันตราบนานเท่านาน
ขอแสดงความยินดีกับทั้ง เจ้าบ่าวและเจ้าสาว ซึ่งดูแลเหมาะสมกันเหลือเกิน เชิญชวนทุกท่านได้ ร่วมกันตั้งจิตอธิษฐานขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่พวกเราทุกคนเคารพนับถือ ได้ดลบันดาลให้คู่บ่าวสาว ประสบความสุขความเจริญ ในชีวิตคู่ในชีวิตครอบครัว ต่อไปในภายภาคหน้าขอบคุณครับ
ขอขอบคุณแขกทุกท่านนะครับ ที่มาในงาน สมรสของลูกสาวผมครั้งนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานครับ
ในฐานะที่ผมโดนพาดพิงนะครับขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้ผมรู้สึกซาบซึ้งเป็นอย่างมาก ที่ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ให้เกียรติมางานมงคลสมรสของลูกชายและลูกสะใภ้ของผมในค่ำคืนวันนี้ ครับขอบคุณครับ